โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมได้ยังไง I am OakZa ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนหา เจ้าบัก มีดเล่มนี้ครับ มีดเล่มนี้เนี่ยนะผม skill เนี่ยยังใช้ไม่ได้นะครับดูนะผมกดแล้วนะครับผมยังใช้ไม่ได้คือตอนนี้มันเป็น bug อยู่เนาะก็วิธีการได้รับเนี่ยอย่างแรก on เซิร์ฟ10นาทีครับคุณจะได้ถ้วยนี้ใช่ไหมครับเก็บมาก่อนนะอันนี้คือจำเป็นต้องเก็บมาก่อน หลังจากที่เราเก็บมันมาแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าเราเก็บใส่ช่องเก็บของไม่ได้ อย่าเก็บนะอย่าเก็บนะอย่ามาดูวิธีต่อไปกันก่อนนะซึ่งวิธีต่อไปเนี่ยคืออย่างแรกเลยเรามาตรงนี้นะครับผมนะ มานี่มานี่เลยตรงนี้ มาที่เกาะ เห็ดนะครับผมนะ เกาะเห็ดเนี่ยให้เราเนี่ยสุ่มนี้จนกว่าเราจะได้กล่องเคียวสุ่มไม่ได้กล่องเคียวนะครับผมนะ ใช่ผมขออนุญาตเลยผมขอแก้บทนิดนึงวันนี้คือผมคลิปนี้ผมจะมาสอนหาทั้งดาบ มินิเซเบอร์เล่มดาบเล่มนี้มีชื่อว่ามินิเซเบอร์นะครับแอดมินบอกผมมาแต่เขาเขียนว่า เฮ้ยสิ่งนักบิดอีกแล้วยัดแม่ คือดาบเล่มนี้คือดาบมินิเซเบอร์นะครับแต่แอดมินบอกผมว่าเอ้ยจริงๆแล้วดาบไม่แก้ คือแอดมินบอกผมว่านี่คือดาบมินิเซเบอร์นะครับผมนะก็คือดาบเซเบอร์ของแชงนะครับผมนะเป็นมิร่างมินิแต่ว่าในเกมเขาเขียนเป็นมีดสั้นนะครับผมนะ อย่างต่อไปคือผมจะมาสอนหาดาบ ในคลิปนี้คือ2เล่มผมลืมบอกผมโทษทีครับอย่างแรกเนี่ยคือเราสุ่มเคียวมาใช่ไหมสุ่มกล่องเคียวมาอย่าใช้นะอย่าใช้เรามาที่เกาะแชงครับผมนะมาที่เกาะแชง มาที่เกาะแชงก่อน มาที่เกาะแชงเลยนะครับตรงนี้เลยตรงนี้นี่เลย ชืบชืบชืบมาดิชืบมาอึบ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  ชึบชึบกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาข้างบนนี้ครับชึบชึบ อึบอึบฟึบอย่างแรกนะผมเนี่ยคุณจะเห็นหินเนี่ยใช่ไหมครับให้คุณเนี่ยใช้กล่องเคียวเนี่ยเสกมานะครับปุ๊บและให้เราเนี่ยเดินลงมาตรงนี้ครับจึ๊บจึ๊บก็จะมีคนตรงนี้ชื่อว่ามินิโยรุบ็อกนะผมราคาเนี่ย45 ล้านใช่ไหม45 ล้านแหละเนาะ ก็ ถือว่าแพงนะถือว่าแพงเลยส่วนตัวแต่ว่าผม on ทั้งคืนอ่ะผมไม่สำหรับผมไม่ค่อยแพง ผมถึงมีเวล100,000ไง ไปเวแอคแล้วล่าสุดผมไปเวแอคเลยไง นะพอเราเสกเจ้า ตรงนู้นเสร็จใช่ไหมครับเสกเจ้าตรงนู้นเสร็จนะผมนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่หลังเนาะเสกเจ้าตรงนู้นเสร็จแล้วครับผมนะนี่เลยครับจึ๊บให้เรามาตรงฝักข้าวโพดนี้นะผมนะคุณจะเห็นว่ามันจะมีรูปปั้นตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน ให้เราเนี่ยกดคลิกเข้าไปครับปุ๊บ เราจะมาโผล่ที่นี่แล้วนะครับอันนี้คือร่องรอยที่ผมตีไว้เองได้เราเนี่ยถือถ้วยครับผมแล้วก็เสกมันครับ นี่ครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะเกิดมาเจ้าตัวนี้เนี่ยมีโอกาส drop ทางเจ้า กล่องมีดสั้นนะครับผมนี่กล่องมีดสั้นเล่มนี้เลยมีโอกาส drop ประมาณ 45% นะครับผมนะเอาต้อง on 30 นาทีเลือดมอนมีทั้งหมด40 ล้านแล้วก็คุณต้องมาวัดดวงด้วยว่าคุณจะได้มันหรือเปล่า คือมันแบบ ต้องพึ่งดวงอ่ะพูดตามตรงนะครับพูดตามตรงนะคือมันต้องพึ่งดวงด้วยนะครับถ้าคุณดวงไม่ดีเนี่ยคือก็ไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวนะไม่ไหวกับมึงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีไม่เข้าเลยตีมันไม่ โอ้ยตีคือพี่ครับคือผมตีมันไม่เข้าเลยพี่คืออุ้ย ดูไอ้ข้างหลังนั่นสิครับนั่นคือซากศพนั่นเองนะ เนี่ยตีไปอันนั้นคือซากศพที่ผมไปเสกมาเล่นๆนะครับ เสกมานะอันนี้คือ เรียกง่ายคือ ใช่ผมเสกมา เล่นๆอย่างนั้นแหละจุ๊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 ไว้จุ๊จุ๊ไว้เราห้ามบอกเราห้ามบอกเราเป็นคนกักคำพูดนะ แล้วก็ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยจนกว่ามันจะตายอ่ะ เดี๋ยวให้ผมไม่เราจะไม่ตัดคลิป ช่างมันจะตัด เอาเป็นว่าเดี๋ยวใกล้ตายเนี่ยเรามาดูนะว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับผมนะ ในสุดมึงก็ใกล้ตาย โอ้ย ลำบากชิบหายเพื่อจะตีมึงตายเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมโคตรเหนื่อยไอ้เหี้ยนั่งตีมันเนี่ย ตีมัน3 นาทีได้เหี้ยโคตรนานมันเป็นสิ่งที่นานมากไหนดูดิจะโดนไหม ปิ้ว ติ๊กตุ๊ก ปัง ยังเหลือเลือดไว้21แตก คุย <laughs> ไม่ drop แต่ไม่เป็นไรผมเตรียมของมันไว้แล้วทั้งหมด2ชิ้นเลยนะครับโอเคไปรีวิวกัน ภาพ ไปรีวิวกันเถอะ ของชิ้นแรกที่เรานั้นจะมารีวิวก็คือเจ้ามีดสั้นเล่มนี้นะครับมีดเซเบอร์เลยนะครับซึ่ง skill เนี่ยผมเห็นกับตามาแล้วจะเป็นทางคลื่นนะครับอุ้ย จะเป็นคลื่นดาบสีแดงๆครับผมมีเอฟเฟกต์เนี่ยที่มันก่อดาบเนี่ยนะครับพุ่งเข้าไปนะพุ่งใส่มอนนะครับผมนะจะเป็นการพุ่งจุบๆๆไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้คือผมไม่มีภาพประกอบนะครับขอโทษด้วยนะครับผมนะ คืออันนี้ผมไม่ได้ cap จากแอดมิน <laughs> คืออันนี้คือต้องรอเขาแก้นะครับผมขอโทษด้วยที่ไม่มีภาพประกอบให้ท่านผู้ชมดูนะครับหรือคลิปเนาะเป็นตัวอย่างอะไรอย่างนี้ขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าการตีของมันเนี่ยถือว่าโคตรเร็วนี่ซอยยับยับซอยยับนี่ damage 24,000เลยนะครับโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงอ่ะ เป็นไง อย่างต่อไปก็คือปักมินิโยรุนะครับอยู่ไหนวะ ไม่มินิโยรุ ชึบหยิบมาครับกดใช้ครับ ชึบมินิโยรุนี่คือหน้าตามินิโยรุมา ตีปกติหน่อย เอ้าตีไม่เข้า ตีไม่เข้าจานบั๊กเหรอ ไปตีช้างรสสตรอเบอรี่น่าจะง่ายกว่า ช้างสตรอเบอรี่ ช้างครับ ขนาดช้างมันยังตีไม่เข้า อ่ะ อย่างน้อยก็ยังมี skill ให้เราเห็นอยู่ skill ฮัลโหล ฮัลโหล cooldown นานจังเลยนะจุ๊บ หุย damage 199,999 ซึ่ง skill บัก cooldown มันก็ถือว่ามาดูรูปร่างหน้าตา skill มันกันดีกว่า โอ้โหจุ๊บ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 เฮ้ยเท่ครับ เท่อย่างเท่ เฮ้ย แต่ว่าดาบมันตีไม่เข้าจาน อุ้ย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 โอ้โห yes ตึงเกิน ตึงจัด ตึงเกินนะเนี่ยเดี๋ยวโชว์โชว์โชว์อีกรอบโชว์อีกรอบ อีกรอบโชว์อีกรอบปาดดิปาดดิปาด เออถือว่าแบบเอ้ยไอ้ดาบเล่มนี้ก็ถือว่าโกงครับ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ผมพูดตามตรงครับ คือไม่ได้แย่เลย แต่ว่าคือมันแย่ตรงที่ว่ามันตีไม่ได้ มันตีปกติไม่ได้ไอพี่ มันตีปกติไม่ได้เนี่ย เอาไป นี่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 เอาไป ฮัลโหล คือเขาไม่สนไปเวแบบไม่สนใจดาบมินิโยรุกูเลย มาเนี่ย คือเขาไม่สนใจผมอ่ะ เออ ผมก็ไม่สนใจเขาเหมือนกัน นี่ครับ โอเค ก็คลิปนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้นะผมสำหรับใครที่อยากจะรับชมมาในคลิปหน้าเนี่ยก็ ขอขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมนะ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย คลิปหน้าจะเป็นการสอนหาดาบไฟ V2 บอกเลย เจอแน่นอน ดาบไฟนี้ยากมากเลยนะครับผม แพงด้วย บ๊ายบายครับ